สวัสดีครับตอนนี้เราก็จะมาดูการปลูกเอ่ออะไรนะตากล้อง
แก้วมังกรค่ะ
แก้วมังกร แก้วมังกรพันธุ์อะไร
อ๋อ
ดอกสีอะไรสีอะไร
อัน ดอกอันนี้สีชมเอ
สีแดงไหม
สีขาวค่ะ
เนื้อเนื้อขาว
ค่ะเนื้อขาวค่ะ
แต่เปลือกสีอะไร
เปลือกสีชมพูค่ะ
เปลือกสีชมพูอ๋อใหญ่ไหมหรือน้อยๆหรือใหญ่
ค่ะ ลูกลูกใหญ่ค่ะ
ใหญ่เบอร์เกกเนาะอ๋อเออแล้วก็ตอนนี้เรา
ค่ะ
เราก็อันนี้เอามาจากไหนก็คือมาจากนี้ครับใช่ไหมมาจากตรงนี้ก็คือเป็นญาติพี่น้องกันเองครับ
ค่ะ ค่ะ
เห็นได้ข่าวว่ามันดอกใหญ่เอ้ยไม่ใช่ลูกใหญ่
ค่ะ ลูกมันใหญ่
เลยมาปลูกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้คนปลูกคือใครอ้าวมาดูตามมาหาคนปลูกหน่อย <laughs> อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ชื่ออะไรเนาะครับเจ้าของ
ครับผมดาบตำรวจจักรินเจิมจอหอครับ
ดาบตำรวจจักรินเจิมจอหอตอนนี้อยู่กับบ้านไหนครับเนี่ย
ครับ ตอนนี้ทำงานอยู่
ไม่ไม่อันนี้อยู่กันไหน
ตอนนี้ตอนนี้อยู่บ้านบ้านสระพวนครับ
มันสลาพวนสลาพวนก็อยู่
ครับ หมู่สี่ดอนชมพู
หมู่สี่ดอนชมพู
ครับตำบลดอนชมพูครับ
นะครับก็ไปไม่ยากที่ถนนเนาะถนนวิ่ง
ครับ ถนนครับ
อันนี้ก็ไปโรงเรียนสีสุขได้ไหมใช่ไหม
ครับที่สุด
สีสุขแล้วก็ดอลี
ดลีครับปากทางมิตรภาพครับ
แล้วสลาพวนใส่มือโอเคครับอันนี้ก็ไปโนนสูงคิดยังไงถึงว่าปลูกครับปลูกง่ายปลูกยากยังไงลองฟัง
ก็ปลูกง่ายครับ ก็ดูแลไม่ยาก
นี่
ประมาณเดี๋ยว
ใกล้ๆใกล้ๆเอาสองปากก็ได้
เดี๋ยวลงลงลงฝนนี้ฝนหน้าก็ได้ได้ผลผลิตนะครับ เริ่มได้ผลแล้ว
เอาปีนึงได้เนี่ย
ครับ
อ่ะเราลองอ่ะลองบอกวิธีการปลูกคร่าวๆอันนี้เอามาพันพันของเจ้าของเอามาต่อเนาะ
ครับครับ
วิธีการจำเป็นต้องยาวอืดลืดขนาดนี้ไหม หรือ
ยิ่งยาวยิ่งดีครับ
จริงๆอ่ะเนี่ย
ถ้ามันขึ้นขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีไอ้
ไอ้ยางรถยนต์
ยางรถ ครับ
มาฟังอีกที
ครับ คือว่ามันพอมันถึงถึงนี่ปุ๊บมันจะ
เดี๋ยว ทีนี้ปั๊บมันจะย่อย
มันจะเริ่มมันจะย่อยครับ
อันนี้เดี๋ยวก็ถามกันเอ่ออุปกรณ์ก็มีอะไรเขาเรียกอะไรท่อส้วม
ท่อท่อครับ ท่อครับ
ท่อส้วมไหม
ท่อใยหินท่อส้วมกลมนะครับ
ท่อยาหินที่เขาขายทั่วไป
ครับ
ตกตกจังหวัดครับ
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
ครับ
นี่เราฝังลึกเข้าไปเท่าไหร่ครับ
ผมขุดลงไปประมาณห้าสิบหกสิบเซน
ประมาณประมาณนี้เนาะ
ครับ
แสงว่าลงไปเท่าตัวแสงว่าเดี๋ยวแสงว่าประมาณนี้เนาะ
ครับ
ถูกไหมโทษ
ไอ้ท่อยาวสองเมตรครับ ฝังลงไปประมาณห้าสิบเซน
อ๋อของผมร้อยหกสิบกว่ากว่าก็แสดงว่าประมาณสองเมตรกันเลยเนาะ
ครับ
ฝังไปแต่นี่ถือว่าต้องเอาอะไรอัดแน่นๆไหมต้องเทคอนกรีตอะไรไหมข้างล่างให้มันแน่นตึ๊บตับตึ๊บตับ
ไม่ไม่ต้องครับ ขุดลงไปคือว่าเราเตรียมพอขุดตั้งเสร็จแล้วก็ขุดรอบพรวนดินรอบ แล้วก็เอามาลงผสมปุ๋ยคอกแล้วก็เอานี่มาลงเฉยใจดีก็เอาดินอีกส่วนหนึ่งกอกลงไปสักหน่อย
อืม เนี่ยถ้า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 ได้ก็ดีใช่ไหม
ครับมันจะให้ทำให้เสาตึงครับ
อ๋อไม่ถึงกรอกให้มันแน่นๆเฉยๆใช่ไหมอ๋อ
ครับครับทำให้มันไม่ให้มันล่มง่ายเฉย
อ่าที่นี่หลังจากนี้ปุ๊บเราควรจะเอาอะไรที่ว่ากลมๆที่เห็นเห็นเขาทำ
ใช่ครับเป็น
ควรจะมาวางก่อนไหมหรือยังไง
คือว่าถ้ามันขึ้นเร็วเราก็เอามาวางแต่ตอนนี้คือว่ามันยังไม่ถึงก็เลยยังยังไว้วางทีหลัง
ไว้ทีหลัง
ครับ
อันนั้นเราซื้อเราหานี่หรือว่าเราเราทำเองได้
ทำเองได้ครับยางรถยนต์เก่ามาตัดเอาขอบมัน
เอาขอบ
ครับแล้วก็หาเหล็กเส้นสักก้อยมือมาทำกากบาท
อ๋อไป
ตะปูตียึดแล้วก็ลวดมามัดตรงติดนี่เฉย
อ๋อมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ครับเป็นกากบาทครับ
อันนี้ แล้วก็อันนี้กลมๆล้อรถรถยนต์ล้อรถยนต์ใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อ
รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ยางรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้แต่มันอ่อน
หมด
แนะนำให้เป็นยางรถยนต์มันอยู่จะได้นาน
อ๋อ มาอยู่นานใช่ไหมอ๋อวันนี้ยังยางยางรถยนต์เป็นประโยชน์เป็นคนทิ้งเนาะถ้าจะปลูก
ครับ <laughs>
อ่าถ้าถามนี่ดินอ่าก่อนจะถึงต้นไม้ดินนี่มันจะเป็นประเภทไหนครับเนี่ยควรจะเป็นแบบ ดินเหนียวดินอะไรได้ไหมหรือต้องร่วนซุยแบบนี้จะดีกว่ายังไงเคยเคยเคยปลูกไหม
มันมันก็ขึ้นได้เกือบทุกประเภทดินนะครับแต่ว่า มันอยู่ที่ตอนเราปลูกเสร็จแล้วมันอยู่ที่เราบำรุงดินการเตรียมดินของเราทีหนึ่ง ที่มันจะให้ผลดีไม่ดี
อ๋อ อืมอาจจะลองลองปลูกให้ดูจากกันครับวิธีการ
<laughs> ครับครับ
เอ่อโอเคครับเรามาดูกันปลูกของจริงนะครับนี่ปลูกสดๆเลยครับปลูกคาไว้ผมอ่ะผมถือให้ผมถือให้โอเคอ่าครับ
ก็ ก็ ก็ขุดลงไปห่างจากเสานิดนิดหน่อยครับเพื่อกันนี่เฉย
ไอ้อันนี้ก็คือตัดมาเฉยๆใช่ไหม
ครับตัดมาเฉย
ไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปชำไปเชิมถ้าชำก่อนรากได้ไหมได้ยังไง
ครับ คือว่า ถ้ามีเวลาสักหน่อยก็อาจจะเก็บไว้ในที่ร่มตั้งรอให้รากออกนิดนึงแล้วมาปลูกก็จะติดเร็วขึ้น
อ๋อ แบบ คือวางไว้เฉยๆมันก็รากงอกเนี่ย
แต่ยัง ครับงอกตั้ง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 ไว้มันก็งอก
อ๋อ
แต่อันนี้ แบบ หลักสูตรเร่งด่วน
ลักษณะเร่งรัด <laughs> อ่าโอเคแต่ก็มั่นใจว่า
รอดครับ
งอก ติดใช่ไหม
ครับ
วันนี้ก็วันนี้วันที่หกพฤษภาคมหกสี่วันเมื่อวานนี่ก็ฝนตกลุ่มลำนะเมื่อคืนเนาะ
ครับ
ไอ้พายุไม่ใช่พายุไอ้พายุที่เนาะไอ้พวกลมฝนคือหมุนแถวนี้มันอะไรลมอะไรถึงไหม ไอ้ตรงมงต้นไม้เองที่ปลูกไว้มันเสียหายได้ไหม
โอ้ยังยังครับส่วนครับ
ยัง โอเคครับแค่นี้เนี่ยแล้วทำอะไรต่อครับแล้วก็ปลูก
เดี๋ยวก็เอา ไอ้เชือกมัดสักหน่อยกันกันมัน
อ่าลองดู อ๋อประมาณสักสักกี่ต้นครับ
ตามปกติเขาก็จะใช้ประมาณสามถึงสี่ผมแต่ผมใช้สี่
อ่าสามมามานั่งไกลๆนั่งดูเออ
ป้องกัน ไม่เป็นไรต่อต่อ
ก็ฝังไม่ไม่ลึกอะไรเนาะ
ครับมัน สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมันเหมือนกันครับ ไงมันจะอยู่รอด
<laughs> หลังจากนี้ก็ปลูกเนาะ
<laughs> ครับ เชือกบอผูกนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปรากมันก็จะออกเกาะติดตัวนี้
อ๋ออ๋อลากลากลากก็จะ
ออกเกาะติดเสา
ลากไอ้ตัวนี้เนี่ย
ครับ
มันจะเกาะไอ้ตัวนี้เนี่ย
ครับเกาะเสาปูนตัวนี้
มาเอาลากมันไม่ใช่เกาะก็ลงกับพื้นเนี่ย
ลงพื้นเลยครับ
อันนี้ก็มีมันก็เกาะตามนี่เลยเนี่ย
ครับ แล้วมันจะออกเกาะตามนี่ดัน
อ๋อ
พันตามนี่ครับ
ถ้าเอาเสาไม้เสา ต้นกล้วยอะไรเงี้ยได้ไหมเออที่อะไรเงี้ยลอง
ถ้าเป็นเสาไม้ก็ดีครับแต่ว่ามันก็
มันแพง
ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งมันก็จะอยู่ได้นานหน่อย
อ๋อไปยูคงยูคานี่ใช่ไหม
แต่ถ้ามันก็จะ มันก็จะได้แค่ปีเดียวครับ
ในปีเดียวอันนี้อยู่ยาวเลยใช่ไหม
มันก็จะหักแล้ว อันนี้ก็จะอยู่ทน
อันนี้เก้าสิบบาทเองเนาะ
ครับแต่ทำไมถึงใช่แบบนี้เพราะว่า
ใช่ไหม
หนาแรงหนาอะไรตัวว่าอยากลดน้ำ ผมก็เปิดน้ำกรอกแค่นี้
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรนะเปิดเปิดน้ำข้างบนเนี่ย
ครับเปิด เปิดน้ำเปิดตะยางเปิด
เปิดลงไปข้างนี้
ครับคือว่าเอาแค่เต็มนี่ผมก็อยู่ได้เป็นเดือนแล้ว
จริงอะ
ครับ
ไม่ต้องลดข้างๆไงเนี่ย
ก็ลดนิดๆหน่อยๆพอมันชุ่มแล้วที่เหลือพอใส่ผมก็กรอกนี่
หรือไม่จำเป็น แต่ นี่
เปิดน้ำกรอกนี่นี่เต็ม
มันก็จะซึมเย็นอยู่เนี่ย
ผมก็ ครับผมก็
เคยเคยเคยทำอยู่ใช่ไหม
ครับอันนี้ผมก็ทีมมันนี่คือว่าผมก็ขอโทษ
นี่นี่ของอันเก่าโอ้โห
ครับ
ลองลองเดินมาดูได้ไหมครับ นี่อันนี้ผลผลิตเอ่อลูกใหญ่เนาะลูก
ครับ
ลูกใหญ่คือก็คล้ายๆกันใช่ไหม
ครับ
อันนี้เรา อันนี้ปลูกมานานนะครับทั้งปีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เข้าปีสองนี่ครับ
เขาปีสองโอ้โห
ครับ
ต้องเพราะว่า
แต่ไม่ค่อยได้ดูแลครับคือว่ามัน
เนี่ย เพราะว่าทำเป็นไม่ได้นะตัดชำขาย แล้วก็เอาบ้านมันมันเองมันไม่คือคนที่ปลูกเป็นเรื่องเป็นราวไม่ค่อยมีต่อมาไปรับมาจากมาทางนี้ก็ได้เดี๋ยวมันมันมันจะมืด
<laughs>
บ้านเองก็ไม่ค่อยมีต้องให้ว่าให้ ทำขายแล้วก็เพราะว่าหลายคนสนใจนะ ส่วนมากเขาสั่งมาจากที่อื่นนะเขาแถว จังหวัดอื่นมาบ้านเอง แสดงว่าเอ่อ ของเองที่ผ่านมามันจะออกช่วงเดือนไหนครับไอ้ผลผลิตไอ้
นี่นี่มันจะออกเริ่มออกเนี่ยดอกแล้วมันจะมี
เริ่มออกดอกไง
ตุ่มดอกออกแล้วถ้าไปดูใกล้ๆฝั่งทางด้านนู้น
นี่ แล้วก็
มันจะเห็นตุ่มดอกออกแล้ว
แสดงว่าเคยเก็บมากินแล้วหลายหลายสักครั้งปีนึงออกครั้งเดียวเนี่ย
ครับมันจะออกช่วงหนึ่งพอมันจะออกดอกพอหมดฝน
อ๋อ
มันก็จะเลิกมันก็จะหมด
เนี่ยแสดง แสดงว่าเก็บเก็บบางอย่างปีที่แล้วเก็บใช่ไหม
เก็บครับ
ได้ได้หลายลูกไปเลยต่อต่อต้นต่อ
โอ้
หลายไหม
<laughs> ต้นละประมาณ
เป็นสิบ
หกสิบเจ็ดสิบลูกได้
ฮะ จริงอะ
เอ้ยลักนึงนะครับ
หกสิบลูกนี่นี่ลองส่องอีกทีเลย
ครับ
ค่ะ
โอ้โหอ๋อพอมันมีกิ่งอะไรเยอะอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ ครับ
เพราะไอ้ไอ้ไอ้แขนงนึงมันก็ออกหลาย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 ผลเลย
แขนงนึงก็ประมาณ
สองลูก
อย่างน้อยก็สองลูกถึงสามลูกแล้วครับ
อืมเนาะโอเคครับ
กิ่งนึง แต่ตอนนี้กิ่งมันเริ่มเยอะแล้ว ปีหน้าผมต้องแต่งแต่งให้มันเหลือน้อยลง
มัน ต้องแต่งตัดแต่งให้เหลือหน่อยมันจะได้แตกใหม่เนาะ
ครับ
คล้ายๆมันตัดตั้งกิ่งเนาะ ถ้าเพราะว่าขยายลองปักชำลองลองให้บานเองคนสูงอาจจะไปทำพันธุ์บางก็ดีเพราะว่า
ครับ
เอาขายได้นะ
เอามีใครสนใจก็มาขอพันได้เลย <laughs> ไม่รู้ครับ
<laughs> ขอพัน เอาสนใจมาขอพันได้ไอ้ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะขอไปสักกิ่งสองกิ่ง
ได้ได้ครับ
<laughs> ฝนกำลังลง เอาวันนี้ก็ขอบคุณ อะไรดาบตำรวจอะไร
จักริน
จักริน
ครับ
อยู่กับ บ้านขาม
ครับผม
แต่มาเป็นเขยอยู่กับโนนสูงเฮ้ยหรือคนโนนสูง
คนโน้นสูงนี่แหละครับครับ
คนโนนสูงอ๋อแต่เป็นเจ้าหน้าที่
ครับ <laughs>
ตำรวจจังหวัดครับขอโทษทีผิดข้อมูลผิดพลาดนะครับวันนี้ก็ขอบคุณได้ความรู้ในการปลูกอะไรนะแก้ว
มียอดแต้วเก็บ
แก้วมังกรค่ะ
แก้วมังกร
จิ้มได้นะครับ ยอดแต้วครับ
เอาแต้วเนี่ย
ครับ
อายะเลยเนาะ
ครับ
โอ้ยปลูกอะไรก็งามแถวนี้ <laughs> บ้านสระพวนเนี่ย
<laughs> ตอนนั้นออกออกดอกขาวเต็มต้นเลย
เนี่ยโอเคโอเควันนี้ก็ได้ความรู้ในการปลูกแก้วมังกรขอขอบคุณดาบตำรวจ
จักริน
จักรินนิดนั่นก็เลย
เจิมจอหอ
เจิมจะหอ
ครับ
<laughs> ตามคุณเดียวคนตาตากล้องครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับ